ผมจับให้เดี๋ยวผมจับให้ จะมีอะไรจะเล่าให้ฟังไหมร้องดีมากครับตรงนี้ แววตาเธอเหมือนว่ามีเรื่องยากหรือเปล่า ก็คงเป็นเรื่องเดิมๆอีกใช่ไหม พี่ยกหัวด้วยนะ ผมพยายามจับหมวกให้ไม่ผิดกี่ทีแล้ว ที่ความรักทำเธอเสียใจ กี่ครั้งที่ฉันต้องทนเห็นเธอ จมอยู่กับน้ำตา เธอจะรู้ไหมว่าเธอไม่ควรโชคร้ายอีกแล้ว เธอลองพูดคำว่ารักกับฉันไหม ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจเดี๋ยวก่อนนะ แบบที่เธอเคยเจอมาก่อน ยังไม่ถึงท่อนพี่ฮะ ถ้าเธอรักได้ไหม จะทำให้เธอเข้าใจ ว่าความรักที่เธอเป็นอย่างไร ถ้าเธอไม่อยากโชคร้ายเรื่องความรัก จะลองดูไหมให้ฉันรักเธอเอง พร้อมนะ ทุกคนไปด้วยกัน
ยังมีอีกคนที่เขานั้นเตรียมเอาไว้ ที่ต้องทนเห็นเวลาที่เธอเสียใจ อยากจะดึงเธอนั้นเข้ามาซบฉันตรงที่ไหล แต่ฉันทำไม่ได้กี่ทีแล้ว
ที่ความรักทำเธอเสียใจ เสียใจ
อีกครั้งที่ฉันต้องทนเห็นเธอ จมอยู่กับน้ำตา เธอจะรู้ไหมว่าเธอไม่ควรโชคร้ายอีกแล้ว
ไปเลยไปแบบนักร้องเลยเดินด้วยกัน
จะลองพูดคำว่ารักกับฉันไหม ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ
เดี๋ยวผมทำตามพี่เลย
แบบที่เธอเคยเจอมาก่อน ฉันขอเป็นคนที่เธอรักได้ไหม จะทำให้เธอเข้าใจ ว่าความรักที่เธอเป็นอย่างไร ถ้าเธอไม่อยากโชคร้ายเรื่องความรัก จะลองดูไหม
ให้ฉันรักเธอเอง
ขอเป็นคนที่เธอรักได้ไหม จะทำให้เธอเข้า
เขาร้ เข้าใจแม้แต่ท่อนฮุกก็ด้วย
ถ้าเธอไม่อยากโชคร้ายเรื่องความรัก จะลองดูไหมให้เรารักเธอเอง
ส่งเสียงกับโยโย่ ทีมงานมีทิชชู่ไหมฮะแขกรับเชิญเราเหงื่อแตกพลั่กเลยฮะตอนนี้ ทุกคนครับนี่คือของรางวัลนะครับให้พี่โยโย่นะครับ ก็ อันนี้เป็นเป็นเสื้อที่ทำเฉพาะ ปีนี้เท่านั้นนะครับข้างหน้าเขาปล่อยอยู่เท่าไหร่ฮะ ผมปล่อย น้อยกว่านั้นครึ่งหนึ่ง อันนี้ล้อเล่นนะครับเป็นของรางวัลมอบให้พี่โยโย่นะครับ พี่โยโย่ไม่ต้องยิ้มให้กล้องนะครับไม่ใช่งานเลี้ยงบริษัทนะครับ เหมือนเหมือนเหมือนเป็นงานเหมือนไปงานเลี้ยงจนเคยตัวได้อะไรมา พี่พี่แค่รับไปเลยฮะ นี่คือเจ้าภาพศรีราชานี่คุณคือตัวเต็งของที่นี่นะ ปกติพี่โยโย่ร้องเพลงอยู่แล้วป่ะฮะ ร้องอ่ะหรือมีไมค์ฮะ
ทำมีคำคำค่ะ
อ่ะคือ <laughs> ร้องใช่ไหม พี่โยโย่เคยเคยคิดไหมว่า ทำไมเราชอบนักร้องแบบนี้ในเมื่อ นักร้องดีๆมีเยอะแยะเลย
ดีที่สุดแล้วค่ะ ดีสุด
กวนตีนตอบไม่ถูกเลย